สวัสดีค่ะ เป็นแบตเตอรี่ของ huawei niva3i นะคะ แบตเตอรี่เก่าของ huawei niva3i เนี่ย มันแบตเตอรี่บวมนะคะ บวมมากๆจนมันโป่งออกมาเลย ตามปกติแล้วแบตเตอรี่มันจะต้องเรียบๆนะคะ อันนี้มันโป่งออกมานะคะ แล้วทีนี้เนี่ยมันทำให้ฝาหลังเนี่ยอ้านะคะ เนี่ยฝาหลังตัวเนี้ยนะคะ อ้าออกมาเลยนะคะ พอแบตเตอรี่มันบวมปุ๊บนะคะ มันก็จะดันให้ฝาหลังเนี่ยอ้าออกมานะคะ และทีนี้เนี่ยแบตเตอรี่เนี่ย มันก็อาจจะมีอาการเสื่อมด้วย เช่น แบตหมดเร็วหรือว่าดับเองอะไรพวกนี้นะคะ หรือว่าบวมจนมันไม่สามารถที่จะใส่เคสได้ หรือว่าไม่สามารถที่จะดันฝาหลังกลับไปได้นะคะ นี่นะคะ แบตเตอรี่ตัวใหม่ที่ทางร้านใส่เข้าไปนะคะ จะสังเกตได้ว่านะคะ แบตเตอรี่มันจะไม่มีรอยขรุขระนะคะ เพราะว่าเซลล์ข้างในมันยังสภาพปกติดีอยู่นะคะ นี่นะคะ อันนี้เป็นแบตตัวเก่านะคะ เซลล์มันเสื่อมนะคะ สภาพมันก็จะบวมๆแบบนี้นะคะขรุขระ ขรุขระแบบนี้นะคะ นี่นะคะ บวมๆ หลังจากเปลี่ยนไปนะคะ ก็จะสามารถใช้งานได้นะคะ ติดฝาหลังได้ ใส่ฝาหลังได้ ไม่มีปัญหาอะไรนะคะ ต่อเวลาชาร์จก็ขึ้นชาร์จด่วนเหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวชาร์จให้ดูนะ นี่นะคะ อันนี้ขึ้นชาร์จนะคะ นี่นะคะ ประมาณนี้นะคะ เปลี่ยนแบตเตอรี่ของ huawei niva3i นะคะ สำหรับใครนะคะที่สนใจอยากเปลี่ยนแบตเตอรี่นะคะ ก็สามารถติดต่อมาได้นะคะ ขอบคุณค่ะ